ถึงมันจะเดาได้หรือเราไม่ได้แต่สำหรับผมมันก็ยังน่าดูอยู่ดีนะครับผมสำหรับรักหนูมั้ยหนังนอกจักรวาลเรื่องแรกของ Thibaan นะครับผม
เอ๊ะยกนมยกนม
เย้ สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับผมกลับมาแล้วนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง reaction หนังใหม่ที่น่าสนใจครับวันนี้ครับจะมา reaction หนังไทยเรื่องรักหนูมั้ยหนังไทยอีสานนอกจักรวาลเรื่องแรกของทีม Thibaan นะครับผมแค่เห็นโปสเตอร์รายชื่อนักแสดงต่างๆนี่ก็แบบโอ้โห ตัวเต็งทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ดงเด้งหรือจ่ารอด พี่ต้าหรือบักเซียงและพี่ตงเตหรือโรเบิร์ตที่ได้เป็นคนบ้านะครับ โอ้โหบอกได้เลยว่าน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับผมและเรื่องนี้ครับก็ได้มีการเปิดตัวนางเอกใหม่ไปด้วยเลยนะครับนั่นก็คือพี่ยีนภัทธีรพรสุโพนะครับผมเป็นคนอีสานนะครับผมพี่ยีนเนี่ยและที่สำคัญน่าจะเป็นหนังเรื่องแรกของพี่ยีนเขาด้วยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยทาง Thibaan Channel เนี่ยเขาได้มีการปล่อยฉากเด็ดฉากหนึ่งมาแล้วในช่องนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าแทบไม่ต้องปรุงแต่งอะไรอะก็รู้สึกได้เลยว่ามันตลกแล้วนะครับผมแล้วก็ปล่อยมานานรอวันที่แบบว่าเฮ้ยจังหวะพอดีแล้วค่อยฉายและตอนนี้เนี่ยก็ได้จังหวะพอดีพร้อมที่จะเข้าฉายให้กับคนดูแฟนคลับ Thibaan ทุกๆคนแล้วนะครับผมก็อยากดูแล้วล่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงไปชมกันดีกว่าไปเลย
สัวตั้งแต่กูเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่กูอะกูบ่เคยสงสัยอหย่างเลยเด้แต่ตอนนี้กูสงสัยอยู่อย่างเดียวอีห่านี่มันมาอยู่ในบ้านเขาได้ยังไงเนี่ย ฮะบอก ถ้ามึงบ่บอกกูปล่อย
ซุมอ้ายนี่แหละ บ่ฮู้อะผู้ใดผู้หนึ่งนี่ล่ะ
จากผู้สร้างไทยบ้านซีรีส์
เป็นผัวน้ำกันเบิดนี่ล่ะ ตอนเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดน้ำกันอยู่เลี้ยงซอยกันนั่นล่ะดีแล้วกูบ่มีทางใส่เมียร่วมกับมึงดอกถ้าสมมุติว่าเด็กมันเกิดมาในสภาวะครอบครัวและก็สังคมที่มันบ่พร้อมล่ะอันดับแรกมันขายยา ขายไผขายกูนี่แหละขายมึงขายมึงเกิดหยังเกิดมานี่เพราะขายให้เฮาล่ะสูบน้ำกันเว้ยมวนแต่นายย่ามสูบอะนะติดคุกติดแม่น้ำกันเบิดนี่3คนเป็นไดมื้ออื่นมึงพามันไปเอาลูกออก
เอา อืม
ญาติใช่ไหมครับ คนไหนคุณพ่อเข้ามาให้กำลังใจข้างๆได้นะครับ
<laughs>
คู่กรณีมันเนี่ย3คนครับ
เฮ้ย
ว้าว ถูกต้องครับ เห็นว่าผู้ใดฟังก็ต้องว่า ว้าวว้าวว้าว
<laughs>
กลัวมันอยากกินนมเหรอ กูก็เอาให้มันติล่ะ บ้าเบิ่งหัวนมกูด้วยเนี่ย แม่ครับแม่ พลอยสิคิดว่า พ่อใหญ่ข้างบ้านเราสิคิดว่าพลอยมีผัว3คน
บ่มีไผคิดดอกว่า พลอยเป็นเมียกับอ้ายดอก เขาก็สิคิดแค่ว่า พลอยเป็นกะหรี่นั่นล่ะ
อ้ายขอโทษอ้ายอยากเฮ็ดโตใหม่ ให้โอกาสอ้ายได้บ่
อ้ายมันบ่เคยฮักไผดอกนอกจากตัวเจ้าของ
คันมึงได้ฮักนะมึงสิยอมเบิดทุกอย่างเลย
น้ำเน่าไร้สาระแล้วถ้าสมมุติว่าเด็กน้อยมันใหญ่ขึ้นมาแล้วเขาบ่มีปัญญาเลี้ยงมันได้เอา มึงอะมันมากะลีมึงออกจากบ้านกูไป
อืม
จำได้บ่ที่พลอยเคยบอกกับอ้ายว่าพลอยบ่มีทางเลือก พลอยมีทางเลือกแล้วเด้อ
ซุปโก อ้ายว่า เฮาสิอยู่นำกันแบบนี้ได้โดนปานใด
อืม อืมเฮ้ยน่าดูใช้ได้เลย
มันสิพีคมากเลยเด้คันผลDNAออกมาบ่แม่นลูกเฮาจักคนเย็ดแม่ลูกใครวะ
<laughs> จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ reaction รักหนูมั้ยนะครับผมความรู้สึกสำหรับผมเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวเลยคือเฮ้ยน่าดูมากเลยด้วยความที่เนื้อหามันแบบว่าแอบจะเหมือนเครียดๆแต่มันแบบน่ารักน่ารักนะครับผมบวกกับภาพ mood and tone ต่างๆที่เห็นภายใน trailer นะครับผมมันรู้สึกแบบดูละมุนน่ารักน่ารักนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมเลยคือนอกจากจะมีความตลกแล้วเนี่ยมีดราม่าเข้ามาแทรกในระหว่างทางอีกด้วย conflict ที่เกิดขึ้นของ4ตัวละครกับเด็กอีก1คนนี่แหละคืออีกสิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมมากๆเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอผลตรวจ DNA ออกมาเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะไปถึงขั้นไหน สำหรับส่วนตัวผมนะมันเดาได้ไป2ทางมากๆเลยถึงมันจะเดาได้หรือเราไม่ได้แต่สำหรับผมมันก็ยังน่าดูอยู่ดีนะครับผมสำหรับรักหนูมั้ยหนังนอกจักรวาลเรื่องแรกของไทยบ้านนะครับผมเรื่องราวก็ง่ายๆเลยครับไม่ต้องสลับซับซ้อนอะไรมากมายเป็นแก๊ง3หนุ่มไทยบ้าน3คนที่อยู่ดีๆเนี่ยก็มีผู้หญิงคนนึงเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วตัวผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็เกิดท้องขึ้นมาและตัวผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็เลยสงสัยว่าคนที่ทำเธอท้องเนี่ยน่าจะเป็นแก๊ง3คนนี้แน่นอน พวกเขา3คนก็เลยรวมหัวกันว่าเรามาเลี้ยงลูกด้วยกันเลยดีกว่าเป็นพ่อ3คนไปเลย ในระหว่างที่รอผลตรวจ DNA แล้วมันก็จะเกิดเรื่องราวปัญหาต่างๆนานามากมายและอีกอย่างที่ผมอยากรู้เลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะจบยังไง <laughs> ถ้าพูดเป็นภาษาอีสานคือสิจบจังได <laughs> สิจบจังไดว่า หนังเรื่องนี้ สิจบจังไดดีนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวมันจะจบลงอย่างไรใครจะได้ลงเอยกับใครสรุปแล้วผลตรวจ DNA เป็นลูกใครก็รอติดตามกันให้ดีนะครับผมอ๋อเกือบลืมเล่าไปเลยว่าตัวละครที่พี่ยีแสดงเนี่ย เป็นตัวละครที่ชื่อว่าพลอยเป็นผู้หญิงขายบริการด้วยโอ้โห ก็ถือเป็นอีกคอนฟ lict ที่ สาหัสสากรรจ์เช่นกันนะครับผมแต่สำหรับผมมันก็ยังน่าดูอยู่ดีครับผมก็อยากรู้ไปพร้อมๆกับทุกคนเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ใครเป็นพ่อเด็กผลตรวจ DNA มันจะเป็นยังไงและอีกอย่างหนึ่งเลยคือเส้นเรื่องของผู้หญิงขาบริการและแก๊งไทบ้านชาย3คนเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อนี่แหละคือสิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมมากๆเลยครับหนังรักหนูมั้ยเรื่องนี้เนี่ย พี่สุรศักดิ์ ป้องสอนไม่ได้กำกับนะครับพี่สุรศักดิ์ ป้องสอนเนี่ยทำหน้าที่ควบคุมงานสร้างให้กับหนังเรื่องนี้นะครับผมคนที่เป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือคุณภูวเนศศรีชมพูหรือพี่โน่ซึ่งที่ทุกคนรู้จักเขาดีอยู่แล้วในจักรวาลไทบ้านก็คือพี่เฮิร์บไทบ้านตัวพี่เฮิร์บกับพี่โน่คือคนคนเดียวกันนั่นแหละครับมาทำหน้าที่เป็นผู้กำกับหนังเรื่องแรกในหนังนอกจักรวาลไทบ้านด้วยครับโห ก็เป็นอีกสิ่งที่แบบน่าสนใจโคตรเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหนังจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆ Mood and Tone น่ารักละมุนไม่เครียดมากจนเกินไปแน่นอนเรามาอ่านคำตอบกับหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าบวกกับความสนุกสนานที่จะเกิดขึ้นกับรักหนูมั้ย 5 พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์อย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับผมมาดูกันเยอะๆเลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction ในครั้งนี้หนังนอกจักรวาลไทบ้านเรื่องแรกหนังฉายเมื่อไหร่รีวิวแน่นอนครับสำหรับรักหนูมั้ยรอติดตามกันให้ดีและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มันสิพีคมากเลยเด้คันผล DNA ออกมาบ่แม่นลูกเฮาจักคนเย็ดแม่ลูกใครวะ